เวลาว่างๆหนูก็จะวาดรูป มันรู้สึกแบบตั้งแต่เด็กๆแล้วอะเราได้ระบายสีเราได้วาดจินตนาการลงไปในกระดาษแผ่นหนึ่งมันเหมือนเป็นอะไรอะเราสร้างโลกออกมาอีกใบได้ค่ะ พ่ออะสอนให้ปีนขึ้นไปบนหลังคาบนดาดฟ้าตอนแบบตอนหนูประมาณสี่ขวบห้าขวบมั้งคือแบบหนูขาสั่นเลยตอนนั้นอะหนูก็กลัวแต่ว่าเอ้ยพอทำไปเรื่อยๆหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองแบบโปรมากแค่แบบปีนปีนปีนก็ถึงแล้ว สำหรับหนูอะนิยามของดาดฟ้ามันคือแบบโลกของหนูอะเหมือนแบบมันเป็นโลกที่หนูแบบสร้างสรรค์ของมันเวลาหนูมาตากผ้าอะไรอย่างเงี้ยแม่ใช้ให้มาตากผ้าก็ อยู่อยู่บนดาดฟ้าจนผ้าแห้งเลยเก็บผ้าลงไปได้เลยค่ะ บางครั้งแบบมันมีช่วงหนึ่งอะที่หนูเอาการบ้านขึ้นมานั่งทำบนดาดฟ้าด้วย ก็รู้สึกว่าเอ้ย เราชอบเพราะว่า มันเป็นที่ที่บรรยากาศดีได้แบบปล่อยวางโล่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้อยู่กับตัวเอง
เห็นบอกว่าขึ้นมาเต้นบนดาดฟ้านี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าแบบบ้านหนูมันพื้นที่ไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ ก็เลยขึ้นมาเต้นบนดาดฟ้าแบบเวลาขึ้นไปบนยอดของเอ่อดาดฟ้าแล้วใช่ไหมคะ ก็ บรรยากาศของรอบๆหนูมันจะเป็นตึกใช่ไหมแต่ว่าเวลาหนูชอบมองอ่ะหนูชอบมองไปตรงภูเขาค่ะชอบที่แบบที่ไกลๆวิวสวยดีอะไรอย่างนี้หนูรู้สึกว่าเอ้ยแบบคิดว่าแบบชอบมันหนูว่าเรามีปีกอ่ะเราจะบินบินบินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรามีปีกอ่ะ เราแบบเราจะไปที่ไหนก็ได้ตามใจนึกแต่ถึงเราจะแบบ ไม่ใช่นกก็ตามเราก็แบบพยายามบินในแบบของเราได้ค่ะ สำหรับหนูถ้าเปรียบดาดฟ้าเหมือนกับ ซี จี เอ็ม ที่เราติดเข้ามายี่สิบห้าคนแล้วใช่ไหมคะเราก็แบบยืนอยู่ตรงนั้นอะยี่สิบห้าคน แต่ว่ามันจะมีแบบคนที่ขึ้นไปสูงได้อีกหนูก็อยากเป็นหนึ่งในคนนั้นเหมือนกันค่ะที่แบบเอ้ยเราได้ใช้ความสามารถของเราได้แบบพยายามปีนขึ้นไปแล้วเพราะว่าเราอะพยายามเราก็ต้องทำได้นั่นคือความคิดของหนูค่ะพยายามแล้วพยายามแล้วก็ต้องทำได้ ก็ หนูตั้งแต่เด็กๆก็ประมาณ อนุบาล ก็ดูพวกคลิปวิดีโออะไรอย่างนี้ก็ฝึกฝึกฝึกมาตอนปหนึ่งปสองก็แข่งวาดรูปเหมือนกันค่ะ ก็ได้ที่หนึ่งที่สองมาตลอด อันนี้ค่ะเป็นแบบร่างที่หนูเอาไปแข่งประกวดงานเทคโนโลยี เกษตรกรรมคนรุ่นใหม่ค่ะ อันนี้หนูก็แบบมีองค์ประกอบก็คือมีโดรน เกี่ยวกับเอ่อกังหันลม แล้วก็การใช้เทคโนโลยีในการช่วยของการดูผลิตผล ว่าเอ้ยอันนี้มี ปุ๋ยพอหรือยังมีค่า พี เอช โอเคหรือยัง แล้วก็การทดลองเกี่ยวกับนมวัวค่ะ แล้วก็ได้ที่สองมา ส่วนอันนี้เป็นออกแบบใหม่ค่ะ แต่ว่า <laughs> ตอนนี้ตอนนี้หน้าตามันไม่ได้เป็นอย่างนี้ เพราะว่ามันมีอุปสรรคหลายอย่าง เพราะว่าตัวดาวที่ทำมันใหญ่ไปแล้วแบบเวลาเต้นแล้วมันเฉาะฟันค่ะ เฉาะทีแบบเกือบเป็นแผลเลย แล้วตรงปีกอีกมันก็แบบไม้มันแบบต้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ ปีกมันก็จะแบบเกะกะไปหน่อย หนูก็เลยคิดว่าจะลองเปลี่ยนเอามาทำเป็นลายที่ไม้แทน แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีเวลาทำ เพราะว่าช่วงนี้เตรียมตัวใกล้สอบแล้ว หนูอ่ะเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬามากๆเลยค่ะ แบบกีฬาแชร์บอลอย่างนี้ ปีปีที่แล้วก็เล่นชนะมาอันดับที่สองค่ะ และปีนี้หวังจะที่หนึ่งเพราะแต่ว่าส่วนสูงหนูมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ หนูก็เลยแบบพยายามหาวิธีแบบ เอ้ย เราต้องทำยังไงถึงจะชนะคนที่ตัวสูงๆได้ เขาต้องมีจุดอ่อนบ้างอะไรอย่างนี้บ้างค่ะ เด็กๆหนูก็โตมากับผัดไทยใช่ไหมคะ แล้วแบบโดยพื้นฐานตั้งแต่เด็กๆเลยอะหนูชอบทำอาหาร พ่อแม่หนูค้าขายอาหารอยู่แล้ว หนูก็แบบฝึกทำฝึกทำมันก็แบบสนุกดี สมัยก่อนหนูยังช่วยอะไรไม่ได้มากใช่ไหมคะ แบบโต๊ะมันสูงแล้วหนูแบบ ตัวเตี้ยกว่าหนูก็แบบต้องเอาเก้าอี้มาลองอะไรอย่างนี้ แต่พอถึงระดับหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าเอ้ยแม่เราก็เหนื่อยนะคะ ทั้งเตรียมเสื้อผ้าเราไปโรงเรียน เตรียมของให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบเออ ถ้าเราช่วยแม่ได้เราก็จะช่วย หนูก็แบบ เริ่มฝึกเรียนผัดไทยกับพ่อแล้วก็แม่ค่ะ เวลาตัดก็ตัดให้พอดีจานค่ะ ใบที่ไม่สวยหรือว่าใบด้านนอกค่ะ ก็จะใส่ออก เนี่ยบางอันอย่างเงี้ยก็ต้องเอาออก ทำไปเรื่อยๆ ตอนแรกก็หั่นครึ่งก่อนค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นสาม ให้พอดีคำแบบ กินแล้วมันปังอ่ะ อร่อย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดไทยของคณิง ก็ประมาณว่าเหมือนตั้งแต่เด็กอ่ะ หนูก็แบบโตมาโตมาโดยแบบ ใช้ชีวิตแบบช่วยพ่อแม่มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบความรู้สึกมันก็แบบผูกพันอยู่กับครอบครัว เวลาอยู่กับครอบครัวมันรู้สึกแบบ เราสนุกมากกว่า ที่หนูเข้ามาเพราะว่าหนูอยากแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ค่ะ อยากมีรายได้ให้ครอบครัวบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็พยายามให้เต็มที่เพื่อที่จะแบบ พ่อแม่จะได้ไม่ต้องแบบเหนื่อยมาก บางครั้งก็แบบมีรายจ่ายแบบค่าเทอมหนูอย่างเงี้ยมันสูง ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราทำตรงนี้ได้ดีเราก็แบบ อาจจะแบบมีเงินมาช่วยแบ่งเบาพ่อแม่ได้บ้างพอเราเข้ามาเป็นเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราสนุกดีนะมันได้แบบ ได้ active อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้แบบรู้สึกว่าเราก็ได้แบบบอกความเป็นตัวเองของเราให้คนอื่นรู้ ตอนนั้นหนูก็ ร้องเพลงก็ไม่ได้เต้นก็ไม่ได้เลยค่ะตอนแรกอะหนูแบบเป็นคนไม่เคยเต้นเลยไม่เคยฝึกเต้นเลยก็พอมาฝึกก็รู้สึกว่า แบบเราช้ากว่าคนอื่นเยอะเลย ก็เลยทำให้หนูรู้สึกแบบวันแรกที่มาแบบนอนอะฉันมาทำอะไรที่นี่แบบท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกอะหนูรู้สึกว่า หนูเป็นคนเดียวที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ย รู้สึกแบบท้อแท้อยู่ดีๆมันก็วูบไปเลย แต่พอแบบได้คุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออเราก็รู้สึกเหมือนกันก็รู้สึกว่าเออเราก็ไม่ใช่คนเดียวที่เรามีความรู้สึกอย่างนี้คนอื่นก็มีความรู้สึกแบบเราเหมือนกันดังนั้นหนูก็เลยแบบคิดว่าเอ้ยเราอะต้องแค่ข้าม ก้าวข้ามผ่านตัวเองไปให้ได้ก็พอแล้วถึงมันจะเป็นการแข่งขันกันเองใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าหนูทำของหนูให้ดีขึ้นไปอีกอะหนูก็รู้สึกแบบเอ้ยก็โอเคขึ้นนะก็จะพยายามยำพยายามพยายามต่อไปเรื่อยๆค่ะก็แบบเหมือนพ่ออะจะสอนให้เราแบบก้าวผ่านจุดๆนั้นออกมาให้ได้แบบพยายามปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปเรื่อยๆแบบทำให้ดีที่สุดถึงจะแบบเราจะแบบตอนแรกก็แบบโพเพไม่ค่อยได้แต่พอเราทำสิ่งนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะเราก็จะแบบทำได้เองเป็นแบบธรรมชาติของเราอะไรเงี้ยค่ะ หนูอ่ะที่อยากทำก็คืออยาก ผ่อนบ้านให้หมดก่อนค่ะหนูไม่อยากซื้อบ้านหลังใหม่แล้วเพราะว่าที่เนี่ยมันโตมากับหนูหนูก็รู้สึกแบบชอบ แล้วก็หนูรู้สึกว่าเออที่เนี่ยมันมีความทรงจำของเรามากมายมันยังมีรูปที่หนูวาดปลาวาฬติดไว้ตรงนั้นอยู่เลยอะ